สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs นะครับผมวันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน POP UP PARADE นะฮะ จากเรื่อง Tokyo Ghoul นั่นเองกับตัวนี้คือ Kaneki นั่นเองนี่ อันนี้คือเป็นหน้ากล่องนะฮะ อันนี้เป็นด้านข้าง เนี่ยด้านหลังอีกด้านหนึ่งแล้วก็ด้านบนกับด้านล่างนะฮะนี่จะเป็นกล่องใสรอบด้านนะฮะ นี่มาเรามาแกะดูข้างในกัน ข้างในก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ เป็นกล่องใส ตัวนี้เขาจะมีมือเป็นมีหน้าเปลี่ยนให้นะฮะ หน้าหนึ่งก็คือจะเป็นหน้าปกติแบบนี้ แล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่งมาให้ด้วยนะฮะ นี่มาเรามาแกะดูกันดีกว่า โอเค ตัวนี้นะฮะก็คือจะห่อพลาสติกคู่กับตัวหน้ามาให้เลย หน้าที่เขาให้มาก็คือมีหน้าอันนี้นะครับ หน้านี้ อันนี้เราจะไม่ได้มาโชว์ให้ดูแล้วกัน ใช้เป็นหน้าเดียวเนอะ นี่ โอเค ส่วนฐานจะออกสีน้ำตาลแดงนะฮะ ออกเป็นน้ำตาลมานี่ชุบแบบนี้ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูอีกที โอเค อันนี้ก็คือจะมาในลักษณะแบบนี้ ชุดเสื้อก็คือสีดำมีรอยขาดตามตัวค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ จะทำเป็นดีเทล รายละเอียดเนี่ยค่อนข้างเยอะ กางเกงนี่เขาเป็นสีขาวที่มีรอยเก็บรายละเอียดเปิดขาดที่มีทั้งลงสีด้วยนะ ลงสีช่วงที่แบบเป็นขาดขาดเปิดเลอะๆด้วย นี่ ที่ข้อมือเขาก็จะมีกุญแจมือนะฮะ อยู่ทั้งมือและก็ ขา แบบนี้ อันนี้ก็จะทาเล็บสีดำ นี่จะทาเล็บสีดำด้วย นะฮะ ผิวเนื้อจะไม่ได้ลงไฮไลท์นะฮะ กางเกงไม่ได้ลง เสื้อไม่ได้ลง อันนี้หน้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ฮะ ตาข้างหนึ่งก็คือจะเป็นสีแดงๆนะครับ อันนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยคือถอด ข้างบนออก อย่างนี้นะฮะ ถอดผมออก แล้วก็เปลี่ยนดึงหน้าออกได้เลยนี่แต่เราว่าใช้หน้านี้หน้าเดียวแล้วกัน ผมขี้เกียจ <laughs> โอเค ที่มือเขาก็จะทำสัญลักษณ์แบบนี้ทำเนอะไม่ได้หัก <laughs> นี่ คือเป็นเรื่องนี้ผมยังไม่ได้ดูนู้ โอเค รายละเอียดถือว่าโอเคฮะ สวยฮะ ตัวนี้ใส่ฐาน นี่ รายละเอียดถือว่าสวยนะฮะเป็นอีกตัวของ Tokyo Ghoul ไม่ได้มีของ Banpresto มั้ง ไม่ชัวร์นะฮะผมจำไม่ได้เหมือนกัน นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็นของลาย Pop Up Parade นะ เอามารีวิวกันให้ดูแล้วกันนะนี้ส่วนความสูงนะครับตัวนี้เนี่ย จากฐานถึงหัวเนี่ยมันจะอยู่ที่17เซนนะฮะ ตรงนี้ถึงปลายหัวเนี่ยอยู่17เซนก็ถือว่าไซส์ค่อนข้างโอเค Pop Up นี่น่าจะทำไซส์ที่เป็นแบบเหมือนจะมาตรฐานทุกตัวเลยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเหมือนแบบไล่ตามความสูง จากของจริงแล้วก็ปรับขนาดเท่ากันทุกตัวเลย โอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะฮะที่เราเอามารีวิวกันในวันนี้กับเรื่องของ Tokyo Ghoul นั่นเองกับตัวคานิกิ โอเคถ้าใครชอบตัวนี้ก็ไปลองเลือกซื้อเลือกหากันดูแล้วกันนะครับวันนี้เราก็เอามารีวิวที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ OHHO TOYs ของเราด้วยนะครับทั้ง YouTube Facebook Instagram แล้วก็ TikTok ของเรานั่นเองสำหรับวันนี้สวัสดีครับ